ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงานชิลๆ แม้ไม่เติบโต แต่ราบรื่น มั่นคง การเงินอยู่อย่างพอเพียง พอใจกับความเป็นอยู่ สุขภาพดี ชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่มีพลังบวก มั่นใจว่าอนาคตยังไงก็รอด เพราะมีความพอดี รักความพอเพียง ไม่หวังรวยทางรัฐ ยอมรับอะไรได้ง่าย ด้านความรัก คนโสดสนิท จบความโสด ได้คบหาคนถูกใจ แต่ไม่ใช่ไม่มีปัญหา ยังมีเรื่องที่ต้องจูงมือกันฝ่าฟัน เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีปัญหาจุกจิกกวนใจเข้ามาเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ยังไม่คืบ แต่ไม่พร้อมจะปล่อยมือ ปัญหามาก็แก้กันไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาใหญ่ต้องตัดสินใจร่วมกัน แม้ยังหาทางออกไม่ได้ แต่มั่นใจได้ว่าไม่ทิ้งกันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลัก มาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง รับปีใหม่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน การเงิน สุขภาพ และความรักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เกดทำนายดวงโดยไม่มียานอย่างรู้นะคะ เป็นการใช้สถิติมาอ่านดวงให้ฟังค่ะ สำหรับช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนา และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนา สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สนใจสามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงาน การเงิน สุขภาพ การดำเนินชีวิต ภาพรวมตัวตนของคุณค่ะ ไพ่เซตนี้ที่โดดเด่นที่สุดก็คือภาพรวมตัวตนของคุณนั่นแหละ ได้ไพ่ The Empress เลย เป็นไพ่จักรพรรดินี เป็นไพ่ของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดูไพ่ด้านอื่นๆในชีวิตของคุณเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะ เอาจริงๆ ในตำแหน่งของการงานก็ได้ไพ่ของความราบเรียบ ไม่ได้เห็นว่าจะมีอะไรเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง แต่ราบรื่นดีนะคะ ได้ไพ่ The Star แบบนี้เนี่ยแปลว่าการงานไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไร การงานเนี่ยมีเข้ามาก็ทำกันไป ปัญหาน้อยมากๆ หรือถ้าแม้มีปัญหาก็เป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้วว่าจะต้องแก้ไขปัญหาการงานอะไร แล้วก็รอบข้างเนี่ยคนรอบข้างก็ค่อนข้างจะมีความสมัครสมานสามัคคีกับคุณดีก็มีความรู้สึกมีความสุขกับการไปทำงานในตำแหน่งของไพ่การเงินได้ไพ่หกถ้วยไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเงินอู้ฟู่อะไรเลยเป็นไพ่ของการที่ก็มีกินมีใช้ตามปกติสุขดีแล้วก็อาจจะต้องพอเพียงด้วยซ้ำไม่สามารถที่จะสุรุ่ยสุร่ายอะไรได้แต่ก็ดูว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะคุณก็มีความรู้สึกพอเพียงอยู่แล้วคุณก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะฟุ้งเฟ้ออะไรอยู่แล้วด้วยในช่วงนี้จึงไม่ได้ถือว่าการเงินมีปัญหาอะไรรายจ่ายมีบ้างแต่ก็ไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่น่าปวดหัวอะไร ทางด้านสุขภาพไพ่ไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ได้เสียเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยเนี่ยก็มีความสุขทางใจสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสุขภาพดีไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ตำแหน่งของการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตในลักษณะของเด็กถือถ้วยก็คือมีความสุขกับสิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆในชีวิตคือบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตแต่คุณก็หาความสุขกับมันได้อย่างเช่นตื่นเช้ามาเปิดวิทยุแล้วเขาเปิดเพลงที่คุณชอบชอบไม่ได้ฟังมาตั้งนานแล้วเนี่ยคุณก็รู้สึกว่ามันมีความสุขแหละบางทีแค่นี้ความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตอย่างเงี้ยมันก็เป็นพลังบวกให้กับคุณได้ตลอดทั้งวันเหมือนกันคนที่สามารถหาความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้ในแต่ละวันเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆซึ่งก็คือคุณนั่นแหละในช่วงเดือนนี้สิ่งที่ดีที่สุดของคุณในช่วงเดือนนี้ก็คือสิ่งนี้แหละค่ะการมีทัศนคติบวกการมีพลังบวกเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันสร้างความสุขได้ก็รู้สึก appreciate กับมันมันก็เลยทำให้คุณได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ใหญ่ทั้งๆที่เรื่องราวชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่โดดเด่นเลยแต่มีความสุขกับสิ่งละอันพันละน้อยในแต่ละวันในชีวิตเป็นคนที่รู้จักพอเพียงเป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้อไพ่ The Empress เนี่ยเป็นคนที่ก็อยากจะมีเงินมีทองแหละแต่ไม่ถึงขั้นว่าเราอยากจะรวยทางลัดอะไรเราก็ไปตามทางของเรา ทางที่เราดำเนินอยู่มันราบรื่นราบเรียบดีก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องเร่งรีบในการเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองให้มันเร็วอะไรขนาดนั้นตอนนี้อยู่จุดนี้มีความสุขไปก่อนกับจุดนี้ในช่วงรับต้นปีในช่วงเดือนแรกของปีหกแปดเนี่ยเริ่มต้นปีได้ดีเริ่มต้นปีด้วยพลังบวกชีวิตความเป็นอยู่โดยรวมของคุณถือว่าดีในระดับกลางๆแต่ที่ดีที่สุดคือทัศนคติของคุณคือพลังบวกของคุณคือความสุขของคุณในแต่ละวันที่คุณหาได้เรื่อยๆระหว่างทางที่คุณดำเนินชีวิตไปค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการเสี่ยงทายเรื่องโชคลาภให้คุณตั้งจิตนิ่งคิดในใจว่าจะเลือกไพ่ใบไหน หนึ่ง สอง หรือสาม แล้วเรามาฟังคำทำนายกันค่ะ กำลังจะเลือกไพ่แล้วนะคะไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง และไพ่ใบที่สามค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งได้ไพ่ห้าดาบไพ่ใบนี้ไม่ได้มีโชคลาภใดๆเลยนะคะเป็นไพ่ของการที่จะต้องต่อสู้แข่งขันฝ่าฟันแต่ไพ่ใบนี้แปลว่ามีคู่แข่งที่เก่งมากๆดังนั้นถ้าคุณหวังโชคลาภโดยการที่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี้ยคนอื่นที่เขาก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเหมือนกันเนี่ยเขาก็เป็นคู่แข่งที่เก่งก็คือเขามีดวงที่ดีกว่าคุณนั่นเองพูดง่ายๆก็คือไม่ต้องไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงเดือนนี้เพราะไม่ได้มีเกณฑ์จะมีโชคลาภอะไรค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ที่สองนะคะได้ไพ่เก้าไม้เท้านี่คือไพ่ของการเบื่อหน่ายค่ะดังนั้นก็ยังไม่มีเกณฑ์โชคลาภอะไรอีกนะคะถ้าเกิดว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เบื่อหน่ายไม่ได้อะไรมาค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สามอันนี้เป็นเรื่องของความขยันขันแข็งเพื่อให้ได้เงินทองมาดังนั้นโชคลาภจะไม่ได้มาในรูปแบบของถูกหวยรวยเบอร์แบบฟลุกๆจะต้องมีการลงทุนลงแรงอะไรลงไปแล้วถึงจะได้ผลตอบแทนมาแต่อาจจะเป็นการลงทุนลงแรงไม่เยอะแต่ได้ผลตอบแทนมาเยอะหน่อยช่วงเวลานี้เนี่ยในเรื่องของการงานมันค่อนข้างจะราบรื่นราบเรียบงานไม่ได้เต็มไม้เต็มมืออะไรคุณอาจจะมีเวลาว่างที่จะมาทำงานเสริมหรือทำให้งานอดิเรกของคุณเนี่ยมันก่อเกิดเงินสร้างเงินสร้างรายได้ได้คุณอาจจะใช้เวลาตรงนั้นหน่อยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการที่คุณมีงานอดิเรกของคุณอยู่แล้วซึ่งเมื่อก่อนนี้อาจจะไม่เคยคิดอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้อะไรแต่ตอนนี้ถ้าคิดแล้วลงมือกระทำอะไรมันเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยอย่างเช่นเราอาจจะทำงานฝีมืออยู่แล้วแล้วทำแล้วก็จบไปเก็บไว้ดูเล่นหรือเอาไว้แจกทีเนี้ยเราอาจจะลองไปศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับพวกว่าจะไปขายได้ตรงไหนจะไปเปิดร้านได้ตรงไหนจะไปฝากขายได้ตรงไหนหรือว่าเอาไปลงโพสต์ในสื่อโซเชียลออนไลน์เพื่อจะขายผ่านทางออนไลน์ตรงไหนไปศึกษาหาความรู้ตรงนี้นิดนึงแต่ของเรามีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นงานอดิเรกที่เราทำอยู่แล้วอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆว่าเป็นงานฝีมือแต่มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะแล้วคุณก็ลองไปขายดูมีโอกาสที่จะได้ไม่ได้ลงแรงอะไรมากมายเพราะว่าคุณทำของคุณอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามันสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยเป็นค่าขนมโชคลาภถ้ามีจะมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นเรื่องของคนโสดสนิทได้ไพ่ของปัญหาคลี่คลายสำหรับคนโสดเนี่ยปัญหาก็คือความโสดยกเว้นถ้าคุณรักความโสดไม่ได้มองว่าความโสดคือปัญหาคุณก็อยู่กับความโสดต่อไปได้อย่างมีความสุขชีวิตชิลๆตามรูปแบบชีวิตที่บอกไปแต่ถ้ารู้สึกว่าความโสดมันเป็นปัญหาอยากที่จะมีแฟนเดือนนี้ก็มีโอกาสได้มีเพราะว่าปัญหามันคลี่คลายไปในแง่ที่ว่าคุณก็จะจบความโสดและมีโอกาสได้คบหากับคนถูกใจเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ปัญหาหมดไปมันเป็นปัญหาที่คลี่คลายไปมันหมดไปหนึ่งปัญหาเรื่องไม่ต้องโสดแล้วแต่มันก็ยังต้องมีปัญหาอื่นเข้ามาแต่ว่าไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของการที่มันไม่ได้จะต้องทุกข์ร้อนหนักกับปัญหานั้นมันมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือบางทีความสัมพันธ์ของคุณแล้วคนที่มาเป็นแฟนคุณในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างก็ได้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาครอบครัวคุณสภาพเศรษฐกิจเอ่ยสภาพการงานการเงินเอ่ยซึ่งจริงๆแล้วทางฝั่งคุณเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินเนี่ยคุณไม่มีปัญหาหรอกนะคะแต่ทางฝั่งเขาอาจจะมีหรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวคุณไม่ชอบเขาครอบครัวเขาไม่ชอบคุณอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถก่อเกิดปัญหาได้ตามแต่พื้นดวงของแต่ละคนว่าพื้นดวงของแต่ละคนในเรื่องของความรักเนี่ยไปเปราะบางเรื่องอะไรในเกณฑ์ที่จะมีแฟนได้ไหมตอบได้ว่ามีโอกาสที่จะมีแฟนได้สำหรับคนที่อยากมีแฟนคนที่คิดว่าการเป็นโสดเนี่ยคือความทุกข์คือปัญหามีได้นะคะแล้วก็ค่อยๆจูงมือกันแก้ไขฝ่าฟันปัญหากันไปค่ะ ต่อมาสำหรับเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ได้ไพ่ราชินีถือดาบ ดาบนี่คือปัญหาอยู่แล้ว ราชินีคือความจุกจิก แปลว่าความรักความสัมพันธ์มันยังมีปัญหาจุกจิกจุกจิกกวนใจคุณทั้งคู่อยู่ ความสัมพันธ์ก็เลยคืบหน้าไม่ได้ ไม่สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ แต่ไพ่ราชินีเนี่ยคือผู้ชนะ ดังนั้นนะคุณทั้งคู่ยังจูงมือกันแน่นพอ เพื่อที่จะเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาจุกจิกจุกจิก ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดปัญหาทุกวัน มันก็อาจจะเกิดปัญหาวันนี้บ้าง วันพรุ่งนี้ก็อาจจะดี วันหน้าก็อาจจะมีปัญหาอีก ในตลอดเดือนนี้ปัญหามันก็จะเข้ามาบ้างหายไปบ้างนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังดูว่ายังพยายามที่จะจูงมือกันเพื่อเอาชนะฝ่าฟันปัญหานั้น เพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ก็คือการได้มีสถานะในที่สุดค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อันนี้ปัญหาใหญ่เลย ดาบคือปัญหาราชาคือผู้ยิ่งใหญ่แต่ราชาคือผู้ชนะด้วยนะคะ แต่ก่อนจะชนะก็ต้องฟันฝ่าปัญหาใหญ่ ดังนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์เหมือนกันที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันเป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตรักชีวิตคู่ ซึ่งมันเป็นปัญหาด้วยไม่ใช่ว่าตัดสินใจจะแต่งงาน แต่บางทีมีเหมือนกัน เรื่องของการที่ว่าจะแต่งงานแต่กลายเป็นปัญหา เพราะไอตอนที่ตกลงใจกันจะแต่งงานเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่หลังจากนั้นจะจัดงานอย่างไร บางคู่ก็เจอปัญหาว่าคนหนึ่งอยากจัดงานใหญ่ ส่วนอีกคนเนี่ยเอางานเล็กๆพอ หรือบางทีตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของสินสอด อย่างนี้เป็นต้นกลายเป็นปัญหาขึ้นมาไอ้เรื่องจะแต่งอะไม่ใช่ปัญหา แต่วิธีการที่จะแต่งที่จะดำเนินไปเนี่ยกลายเป็นปัญหา หรือบางคนบอกว่าถ้าปัญหาเยอะนักงั้นไม่ต้องไปมีพิธีอะอยู่ด้วยกันไปเลยอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้สิไม่ยอมพ่อแม่ไม่ยอมอะไรอย่างนี้เป็นต้นกลายเป็นปัญหาขึ้นมาก็ได้ หรือบางทีไม่ใช่เรื่องนี้เลยก็ได้ จะเป็นปัญหาเรื่องอื่นๆ เป็นปัญหาของชีวิตการเงินของครอบครัว หรือเป็นปัญหาคนรอบข้างที่เข้ามายุแยงตะแคงรั่วอะไรสักอย่างแต่มันจะต้องมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน หรืออาจจะเป็นปัญหาลูกก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่ไม่ได้มาต่อเติมความหวานให้แก่กันเท่าไหร่เพราะมันมีปัญหาที่จะต้องดูแลร่วมกันอยู่ อย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชัยชนะ และเป็นไพ่ของการพยายามที่จะมุ่งมั่น เพื่อที่ไปสู่การแก้ไขปัญหา และราชาถือดาบเนี่ยสุดท้ายเราก็ชนะ เพราะฉะนั้นดูว่าคุณทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ทิ้งกัน คุณทั้งคู่เนี่ยรู้ว่าเผชิญปัญหาอะไรอยู่ ถ้าแม้ว่าปัญหานั้นจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนก่ออีกคนหนึ่งอาจจะโกรธ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะโกรธหรือไม่ แต่ก็ยังจะไปต่อด้วยกัน ยังพร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ดี ยังดูว่ายังจูงมือกันแน่นพอ ปัญหามันมี แต่ถ้าจูงมือกันแน่นพอ มันก็มีเกณฑ์ว่าจะหาทางออกได้ในที่สุด แต่อาจจะยังไม่ใช่ในเดือนนี้ค่ะ